สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ Channel นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ลพบุรีนะครับ พระปรางสามยอดนะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวด้านในกันนะครับ ไปกันเลยนะครับ ด้านในเดี๋ยวต้อง ซื้อตั๋วก่อนนะครับ ซื้อตั๋วก่อน ซื้อตั๋ว
เอามาให้น้องลิงเหรอ
ไม่ครับเอามากินเลยครับ
เอาไว้นี่เลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเข้าไปแล้วลืม
เท่าไหร่ครับ
สิบบาท
เขากินหรือเปล่าไม่รู้แต่ไทย
กินค่ะ
กินเหรอ
ของชอบเขาเลยถั่ว นี่ค่ะ
เข้ามาแล้วนะครับ ด้านในก็จะเป็นปราง สามยอดนะครับ เป็นปรางสามยอด อากาศก็เริ่มร้อนนิดหนึ่งแล้วนะครับ ก็คล้ายๆพระปรางของ ไอ้ วัด พระศรีมหาธาตุนะครับที่สร้างขึ้น จาก หินศิลาแรงนะครับ ทั้งหลังนะครับแล้วก็ ฉาบด้วย ปูนนะครับ ฉาบด้วยปูนนะครับ ก็ โดยรอบนะครับ ก็ไม่ค่อยมีลิงมา กวนใจเท่าไหร่นะครับไม่ไม่ไม่เหมือนแต่ก่อนว่า เขาได้เอาไปในเอาไว้ใน ที่ ไว้ในกรง นะครับ นะครับ อ๋อ ก็มีการบูรณะนะครับน่าจะผลพวงจาก ไอ้ แผ่นดินไหวหรือเปล่านะครับ ก็มีการบูรณะกั้นพื้นที่ไว้นะครับ นะครับ ก็น่าจะบูรณะขึ้น ให้ ยอดสมบูรณ์หรือเปล่านะครับเพราะว่าเนี่ย น้องลิงก็ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่มั่งแหละข้างบนนะ ครับเนี่ย ก็ยังมีอยู่ ครับ ก็เป็น อันนี้ก็น่าจะเป็น วิหารนะครับวิหารด้านหน้า ของ ไอ้พระปรางสามยอดนะครับ เป็น พระพุทธรูปหิน แกะสลักนะครับ ที่อยู่ในวิหารองค์นี้นะครับ อยู่ด้านหน้าของพระปรางนะครับ ปรางสามยอด ก็เดิน ไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะ เขากั้นพื้นที่ไว้ นะครับ นะครับน่าจะเดินได้แค่สององค์นะครับ องค์ฝั่งนี้ก็น่าจะปิด กั้นไว้นะครับ ก็ดูดูแล้วน่าจะ มีการบูรณะนะครับ มีการบูรณะอะไรสักอย่างนะครับ ก็มี ฝรั่งมาเที่ยว เยอะเช่นกันนะครับ มีลิงนอนอยู่ หลายตัว ตัว ให้ ให้ให้เลยสกปรกต่อพื้นที่นะ เนี่ย ก็ฐานฐานล่างนะครับก็จะเป็น ศิลาแลงนะครับ เนี่ยเป็นศิลาแลงวางเป็นฐานรากนะครับ เพราะส่วน ส่วนมาก ปราสาทหรือปรางต่างๆก็จะเป็นศิลาแลงนะครับแล้วก็แกะสลักเป็นบัวคว่ำบัวหงายเนี่ย มาแต่ก่อนนะครับ ไม่รู้ใช้อะไรแกะสลัก ได้เรียบ นะครับไม่มีสะดุด เสมอ นะครับ ทำได้สวยงาม ครับก็เป็น ศิลปะ ปูนปั้น ปูนฉาบนะครับ ก่อด้วยศิลาแลงขึ้นไปแล้วก็ ฉาบ แล้วก็แกะสลักเหมือนกันนะครับตัวนี้เนี่ยเสาเนี่ย ก็แกะสลักเป็นฤาษีนะครับ เป็นฤาษีชันเข่าเนี่ย หินแกะสลัก ทั้งหมดนะครับก็จะเป็น ตัวนี้น่าจะเป็น หินทรายหรือเปล่า หินทรายปนด้วยนะครับเนี่ย นี่เป็นหินทรายด้วยคล้ายๆปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับที่ใช้หินทราย ที่ไม่ได้ ไอหิน หินศิลาแลงก็จะเป็นแค่ฐานนะครับแต่นี่ใช้ขึ้นไป ร่วมกันนะครับทั้ง เสาแล้วก็ มุกนะครับที่ยื่นออกมานะครับใช้หินทรายเป็นแกะสลักนะครับ แกะสลักเป็นรูปนะครับเป็นร่องเสียบ ไม้ นะครับ สองข้างเลยนะครับฝั่งนี้ องค์นี้ น่าจะบูรณะใหม่นะครับ ก็จะไม่ให้เข้านะครับ ก็จะมีน้องลิงอยู่ ไม่หลายตัวเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็เดินดูได้โดยรอบนะครับดูข้างในก็ได้นะครับ ที่นี่ก็เป็นสถานที่โบราณ แห่งหนึ่งนะครับ นี่ คล้ายๆ ปราสาทหิน พนมรุ้งนะครับ หรือปราสาทหินทั่วๆไปครับ ที่แกะสลักเสา แล้วก็จะมี ฤาษีชันเข่าอยู่ตรงเนี้ยครับ ก็ประตูก็จะเป็นหินนะครับ มาตั้ง นะครับ เนี่ยโบราณสร้างนะครับ หินทั้งแท่งแล้วก็ ยิ่งดูแล้วยิ่ง น่าทึ่งนะครับ ชักร่อง นะครับ ชักร่องนะ ชักร่องหินแล้วก็ขัดให้มันเรียบ นะครับ ไม่รู้ใช้อะไรขัด ทั้งเสาเนี่ย ครับเป็นเหลี่ยมเลยนะ เหลี่ยมยังก็ ใช้ หินเจียตัดเลยนะครับเนี่ย มันเป็นเหลี่ยมได้ขนาดนี้เลยนะ เหลี่ยมเหมือน เจียตัดเลยเลยนะ ศิลาแลง นี่ก็จะเป็น ปูนฉาบนะครับ นี่ก็จะเป็น แกะสลัก โดยรอบข้างนอกก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพาไปชมข้างในนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ ฝากคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันด้านในนะครับ